สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณวันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่ตกเจ้าชะตาเทวดาขี่เต่า จะเป็นการวิเคราะห์ดวงตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณครับซึ่งวันนี้ผมจะทำนายดวงให้ทุกท่านล่วงหน้าก่อนประมาณ 5-6 เดือนนะครับเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะทำนายนี้เป็นการทำนายดวงประจำปี 2569 ครับ ท่านที่ตก ชะตาเทวดาขี่เต่าตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณดวงประจำปีพ.ศ. 2569 ได้แก่ เพศชายที่มีอายุครบ 20 ปี 32 ปี 44 ปี 56 ปี 68 ปี และ 80 ปี เพศหญิง ท่านที่อายุครบ 18 ปี 30 ปี 42 ปี 54 ปี 66 ปี และ 78 ปี ปีนี้ดวงของท่านจะโดดเด่นไปในทางมั่นคงมั่งคั่งและมีผู้ใหญ่ครับคอยสนับสนุน เกียรติยศชื่อเสียงจะเริ่มปรากฏครับผู้คนให้การยอมรับไปที่ไหนก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูด้านการเงินครับเงินทองจะเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาหวือหวาอะไรมากนะครับแต่มั่นคงแน่นอนอาจได้เงินก้อนใหญ่จากงานหรือโชคลาภโดยไม่คาดฝัน แต่ต้องใช้ความอดความทนนะครับอดทนรอคอยเหมือนเต่าที่เดินช้าแต่ถึงเส้นชัยแน่นอนนะครับส่วนด้านการงานครับคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหญ่งานที่มั่นคงในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจหรืองานที่ต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ครับยิ่งจะได้แรงสนับสนุนแบบชัดเจนเลยนะครับส่วนด้านความรักครับคนโสดจะมีโอกาสพบรักแท้ที่จริงใจและมั่นคงคนมีคู่ครับจะได้รับการดูแล เอาใจใส่จากคนรักมากขึ้นครับแม้อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ต้องอดทนสักนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นความมั่นคงเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มีความสุขนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยครับโดยรวมสุขภาพท่านจะแข็งแรงดีอาจเจ็บเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ไม่มีอะไรน่าห่วงสิ่งที่ควรระวังคือการเดินทางครับเพราะเต่าหมายถึงการเคลื่อนที่ช้าถูกไหมครับอาจมีเหตุให้ต้องชะลอหรือสะดุดเล็กๆน้อยๆระหว่างเดินทางอันนี้ผมฝากระวังแต่ก็สามารถแคล้วคลาดไปได้นะครับอย่างไรแล้วคุณก็ต้องตั้งตัวอยู่บนการไม่ประมาทนะครับ เทวดาขี่เต่าครับคือดวงที่แม้ทุกอย่างเนี่ย จะไม่ได้รวดเร็วหรือหวือหวานะครับ แต่มั่นคงแน่นอนนะครับและความสำเร็จเนี่ยจะได้รับในที่สุดนะครับบุญเก่า จะเข้ามาหนุนนำคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะช่วยเกื้อหนุนให้ทุกอย่างของคุณเนี่ย ก้าวได้อย่างมั่นใจนะครับ ช้าก็จริงแต่ถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับ เตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับ ในปี 2569 นี้นะครับ ช้ากว่าคนอื่นไม่ได้แปลว่าแพ้ถูกไหมครับ ช้ากว่าคนอื่นไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่คือความมั่นคงที่พาเราไปถึงฝั่งอย่างแน่นอน จงเดินอย่างเต่า แต่มีเทวดานำทาง ผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่ กว่าที่คุณคิดนะครับ อย่าท้อนะครับ ลุยต่อไปสู้ต่อไป วันนี้หากคุณมาเจอคลิปผมแล้ว คุณเริ่มลงมือทำเริ่มวางแผนชีวิตได้เลย ขอให้ทุกคนทุกท่านครับ ที่รับชมผมจนถึงนาทีนี้ ประสบความสำเร็จครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ภายใน 3 วัน 7 วันนะครับ คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม